เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y78 Plus นะครับที่จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง 120 Hz ในส่วนของค่า refresh rate และชิปเซ็ต Snapdragon 695 การชาร์จที่เร็ว 44 วัตต์ในราคาเริ่มต้น 8,000 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน vivo ประเทศจีนนะครับได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y78 Plus นะที่จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง 120 Hz นะครับชิปเซ็ต Snapdragon 695 การชาร์จที่เร็ว 44 วัตต์ในราคาเริ่มต้นราวๆ 8,000 บาทเท่านั้น vivo Y78 Plus นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED ขอบโค้ง 6.78 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD Plus ทั้งมีค่า refresh rate 120 Hz สามารถครอบคลุมการแสดงผล DCI P3 100% และมี NTSC นะครับ 105% อีกด้วย อีกทั้งมีความสว่างสูงสุดที่ 1,300 นิต สูงกว้างนะครับ และก็สบายตา ด้านประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นชิปเซ็ต Snapdragon 695 พร้อมกับ RAM LPDDR4X 12 GB นะครับ ให้ ROM หน่วยความจำในตัวเครื่องมาตรฐาน UFS 2.2 256 GB ยังมาพร้อมกับระบบการขยาย RAM นะครับ ให้ถึง 8 GB เลยทีเดียวที่เรียกว่า Virtual Memory ถ้าไม่พอสามารถเพิ่ม micro SD card เพิ่มได้ด้วยสำหรับฮาร์ดแวร์ในเรื่องของการถ่ายภาพตัวนี้จะให้กล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซล Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับ นอกจาก vivo Y78 Plus ตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Android 13 และก็ระบบ Origin OS 3 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 44 วัตต์ Bluetooth 5.1 นะครับ aptX นะครับ HDR Adaptive แล้วก็ LDAC ด้วย vivo Y78 Plus ตัวนี้มี 3 สีครับ ได้แก่สีฟ้าเหลืองดำนะครับ โดยวางขายในประเทศจีนเป็นที่แรก เริ่มต้นที่แรม8 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 1,600 หยวนนะครับ หรือประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นเองครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย